สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไป สู่คู่สู่คนผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีพี่น้อง ลาวสามัคคีมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่มีแตกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่แม่นว่ามันมื้อเช้า มื้อแลงวานนี่มีแตก ลาวสามัคคีมีแตก มีรูด แตกหนึ่ง สามรูดพี่น้อง มีสี่ลาวหลุดไปหนึ่ง ได้สามรูด ได้แตกหนึ่ง มีห้าไหมพี่น้อง ได้แตกหนึ่ง รูดสาม เก่งพี่น้อง มีแตกหนึ่ง สามรูดเนาะพี่น้องเนาะ แตกหนึ่ง สามรูดนี่ถือว่าเก่งแล้วพี่น้อง แต่เก่าเขาเก่งอยู่ตลอดนั่นล่ะเนาะ เขาเป็นแชมป์อยู่ตลอดนั่นล่ะ ลาวสามัคคี บ่ค่อยผิดพลาดเท่าใดดอก ผิดพลาดก็โดนๆ มีเทื่อหนึ่งพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคีนี่กระเป๋าตุงทุกคนพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อ ผู้มาติดตามผู้เข้ามานำทุกรายการล่ะพี่น้อง พอได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคนอยู่รายการใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่เป็นตาติดตามอยู่ เอาพี่น้อง บาดนี้ไปติดตามลาวสามัคคีต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีสู่คู่สู่คน วันที่ 7 ที่ผ่านมา เก่งพี่น้อง แลงวานนี่เนาะ ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 8 ก็เบิ่งวันที่ 7 ก่อนพี่น้อง มีตัวใดแน่ ไปจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 7 ตุลาคม 2568 สุดลาวสามัคคีหลุดพี่น้อง มาสุดลาวอาเซียนเด่น 5 รอง 4 เข้า 4 พี่น้อง เข้าทั้ง 4 ทั้ง 5 ละ 5 ขึ้นหลักร้อยอันหนึ่ง เขาหลุดทั้ง 4 ทั้ง 5 ละขึ้นหลักร้อยกับ เขา 4 กะ 49 รูดพี่น้อง แล้วก็มาลาวสามัคคี VIP เด่น 1 รอง 9 ก็เข้า 9 พี่น้อง ได้ 97 รูด แล้วมาลาว VIP เด่น 7 เด่น 2 รอง 7 เข้า 72 พี่น้อง เข้าเจาะ บ่แม่นแตกพี่น้อง เข้าเจาะ เข้าเจาะนะพี่น้องเนาะ เข้าเจาะ 7 แล้วก็มาลาว มาดาวสตาร์ VIP เด่น 4 รอง 0 เข้า 4 แล้วพี่น้อง ได้ 47 รูด ลาวกาชาดหลุดไปพี่น้อง เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 8 เลยพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เวลาไหลไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี จับคู่ วันที่ 8 ตุลา 2568 จับคู่ 3 4 2 3 30 วิ่ง วิ่ง 30 วิ่ง 30 กลม 30 รอง 23 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวอาเซียน ลาว ลาว อาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ 24 24 14 45 วิ่ง 14 วิ่ง 14 กลม 14 รอง 24 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 1 ลาวสามัคคี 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 สามัคคี V ไม่ลืม VIP จะ VIP จับคู่ 73 38 38 78 78 วิ่ง วิ่ง 38 38 วิ่ง 38 วิ่งกลม 38 ร่อง 73 ร่อง 78 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 8 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ จับคู่ 98 98 87 38 38 วิ่ง วิ่ง 38 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 87 ร่อง 98 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 8 เด่น 3 ร่อง 8 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP IP จับคู่ 06 04 04 76 วิ่ง วิ่ง 04 วิ่ง 04 กลม 04 ร่อง 06 ร่อง 76 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 0 เด่น 4 ร่อง 0 เอาพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ลาวสามัคคี 8 ตุลา 2568 จับคู่ 34 23 30 วิ่ง 30 กลม 30 ร่อง 34 ร่อง 23 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 0 ลาวอาเซียน 24 14 45 วิ่ง 14 กลม 14 ร่อง 24 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 1 ลาวสามัคคี VIP 73 73 38 วิ่ง 73 73 38 78 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 73 ร่อง 78 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 8 ลาว VIP 9 98 87 38 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 98 ร่อง 87 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 8 ลาวสตาร์ VIP 06 04 76 วิ่ง 04 กลม 04 ร่อง 06 ร่อง 76 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 0 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้สุกๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคน ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันใหม่วันที่ 9 พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี